กราบสวัสดีคนชาวราศีมังกรและลัคนามังกรนะคะ มาเจอกับแม่หมอน้ำอ้อยพยากรณ์อีกแล้วนะคะ ก็คือหายไปนานแล้วช่วงนี้นะคะ เรามาเช็คดวงกันว่าดวงของชาวลัคนามังกรราศีมังกรเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภนะคะ เรามาดูกันนะคะ เรามาเช็คดวงนะคะ ก่อนอื่นแม่หมอน้ำอ้อยก็ขอแนะนำจบจาก สถาบันโหราศาสตร์นานาชาติแห่งประเทศไทยจังหวัดนนทบุรีนะคะ ได้ศึกษาศาสตร์ไพ่ยิปซีพยากรณ์โดยตรงนะคะ มีความเชี่ยวชาญชำนาญ ถ้าใครสนใจที่อยากจะดูดวงส่วนตัวทักแชท add ไลน์กับแม่หมอน้ำอ้อยเข้ามาได้เลยนะคะ เรามาเช็คชาวมังกรลัคนามังกรค่ะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในช่วงปี 2567 จะถึงนี้คุณจะเป็นอย่างไรบ้าง นับตั้งแต่วันนี้ถึง 2-3 เดือนข้างหน้านี้นะคะ บางช่วงบางตอนมันอาจจะตรงกับพลังงานของคุณ ถ้ามันไม่ตรงพลังงานของคุณก็อาจเลื่อนผ่านไปได้เลยนะคะ เราก็เป็นแม่หมอก็จะเป็น guideline นำทางชีวิตให้กับคุณได้นะคะ เอาไปปรับปรุงแก้ไขปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงให้กับ guideline ชีวิตของคุณในอนาคตได้ต่อไปนะคะเรามาดูค่ะว่าชาวมังกรลัคนามังกรเป็นอย่างไรบ้างคะในการงานการเงิน การเงินการงานเป็นอย่างไรบ้างคะ อันนี้แม่หมอจะดูรวมการเงินการงานนะคะ เพราะว่ามันจะมาด้วยกันเนาะเงินกับงานเนาะ โอเคมา สามดาบค่ะ ออกมาเลยนะสามดาบเนี่ย Devil สามดาบกับ Devil ออกมาแล้ว เด็กถือถ้วยค่ะ Page of Cup ว้าว Wheel of Fortune The Fool ค่ะ The Temperance นะคะ ขอขยายไพ่ของ The Devil ค่ะ The Devil คืออะไรเอ่ย Devil ก็คือเป็นตัวตนของชาวลัคนามังกรราศีมังกรเลยนะคะ ออกมาตัวตนของคุณเลยนะ เป็นราชาถือถ้วยค่ะ ขอขยายไพ่ Wheel of Fortune อีกใบค่ะ การเงินการงานของชาวมังกรลัคนามังกรเป็นอย่างไรบ้าง ขอขยาย Wheel of Fortune อุ้ยขออภัย อ้าว เป็น10เหรียญนะจ๊ะ ยังดีนะคะ ยังดี โอเค เรามาดูนะคะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกร ช่วงนี้การเงินการงานของชาวราศีมังกรนะคะ ช่วงก่อนหน้านู้นน่ะ แม่หมอเห็นไพ่คุณเป็น3ดาบกับThe Devil คุณอาจจะขัดสนเรื่องการเงินการงานนะคะ แบบว่าเงินขาดสภาพคล่อง เงินไม่ค่อย balance เท่าไหร่นะ มีหนี้สินภาระผูกพันเยอะแยะมากมาย ทำให้คุณตัดสินใจอะไรไม่ได้นะ มันทำให้คุณทุกข์ใจเสียใจเศร้าใจ นะเพราะว่าแม่หมอเห็นว่าธุรกิจการงานของคุณเนี่ยคือคุณอยากจะให้มันสำเร็จแหละอยากจะให้มัน success ไปในทางที่ดีนะคะเพราะว่าแม่หมอเห็นคุณ เที่ยวหลั่นล้ากินสบายๆแบบตามใจอำเภอตัวเองไปมากไปหน่อยนะ มันก็เลยให้ขาดเรื่องของการเงินการงานที่มันไม่ success ต่อชีวิตของคุณเท่าไหร่นะชาวมังกรนะเพราะว่าคุณตามใจอำเภอตัวเองไปมากไหมกินเยอะไปเที่ยวมากไปหรือว่าตามใจอำเภอตัวเองมากเกินไปอาจจะ คือ ภาระอะไรของคุณเงินทองอะไรของคุณเนี่ยที่มีภาระ มีหนี้สิน มีอะไรต่างๆนานาเนี่ย คุณอาจจะไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ค่ะหมายความว่าไม่ใช่ไม่สนใจนะหมายความว่าคุณ balance ชีวิตเกี่ยวกับตนเองไม่ค่อย success เกี่ยวกับชีวิตเท่าไหร่นะคะไม่ค่อยแบ่งไม่ค่อยแยกไม่ค่อยเกี่ยวกับ ชีวิตการเงินการงานของคุณเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบว่า ใช้จ่ายยังไม่ทัน ชนเดือนมาก็อีกละนะคะหนี้สินมาอีกละนะอันนี้มันไม่ได้ความผิดของคุณนะคะมันไม่ใช่ความผิดของคุณแต่ว่ามันเป็นเรื่องของการเงินการงานหรือว่าเป็นเรื่องของที่คุณจะต้องจ่ายจะต้องใช้ในแต่ละเดือนคือมันชนเดือนคืออาจจะหาไม่ทันหรือว่าอาจจะใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเกินตัวอย่างนี้ก็ได้นะคะแต่ไพ่ Hierophant เกิดขึ้นนะคะเหมือนกับว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะประทานพรให้คุณหรือว่าคุณอาจที่จะไปขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะว่าขอให้เกิดสิ่งดีๆให้กับชีวิตของคุณนะให้เกิดได้หมดหนี้หมดสินการเงินการงานก็ขอให้ balance ในชีวิตที่ดีขึ้นนะเป็นอะไรที่ดีขึ้นนะคะเพราะว่า10เหรียญเนี่ยแม่หมอเห็นว่าการเงินของชาวราศีมังกรแต่ก่อนนี่คุณอาจจะมีเงินนะคุณอาจจะเป็นคนที่เป็น ความมั่นคงให้กับชีวิตของคุณได้เต็มสมบูรณ์แบบนะแต่ช่วงนี้แม่หมอเห็นว่า Wheel of Fortune เนี่ยมันเป็นอะไรที่เรื่องบ้านเรื่องเงินเรื่องรถทรัพย์สินที่ดินอะไรต่างๆที่อยู่ในครอบครองของคุณนะตอนนี้คุณกำลังจะขยับขยายจะเริ่มธุรกิจใหม่หรือจะทำเกี่ยวกับ อสังหา เรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องอะไรนี้คุณจะเริ่มต้นในธุรกิจใหม่ๆเกิดขึ้นได้ดีด้วยนะคะบางคนก็อาจจะเริ่มต้นแล้วนะคะชาวราศีมังกรและลัคนามังกรคุณอาจจะคิดว่าธุรกิจที่คุณทำเนี่ยมันเป็นไปในทางที่ดีนะเป็นอะไรที่คุณตกตะลึงแบบว่ามันเป็นไปได้อ่ะมันจริงอ่ะมัน success ชีวิตได้ดีขึ้นหรือว่ามันเป็นอะไรที่คุณคิดว่ามันเกินคาดในชีวิตของคุณนะก็รู้สึกว่าชาวราศีมังกรการเงินการงานของคุณมาดีนะคะ ก็อะไรที่มันผ่านมาแล้วก็ให้ผ่านไปนะคะอย่าไปคิดมากนะคะเพราะว่าชีวิตของคุณในเริ่มต้นในปี67นี้กำลังจะดีขึ้นนะคะ ทีนี้เรามาดูเรื่องของความรักบ้างนะคะความรักของชาวราศีมังกรเป็นยังไงบ้าง ความรักของชาวราศีมังกรลัคนามังกรเป็นอย่างไรบ้างคะครูบาอาจารย์คะขอถามหน่อย กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับแม่หมอน้ำอ้อยด้วยนะคะหรือใครจะกดเข้ามาดูดวงส่วนตัวก็ปรากฏที่หน้าจอแล้วนะคะเป็นเบอร์โทรก็ได้หรือจะเป็นแอด ID Line เพิ่มเพื่อนเข้ามาได้เลยนะคะ อันนี้ค่าครูแค่ถูกๆค่ะแค่399นะคะใครจะยินดีที่จะมาให้คำปรึกษาแนะนำอะไรเกี่ยวกับชีวิตของคุณการเงินการงานสุขภาพหรือว่าความรักของคุณมันเป็นไปในทางที่ยังไม่ชัดเจนอะไรยังไงก็เข้ามา ดูดวงส่วนตัวกับ แม่หมอน้ำอ้อยได้เลยนะคะ5เหรียญความรักของคุณเป็น5เหรียญ9เหรียญค่ะ สี่ถ้วยแล้วก็สี่คทา ราชินีถือไม้ค่ะ เป็น Seven of Wands นะคะ7ไม้ อ่ะทีนี้เรามาดูขอขยายไพ่ของ สี่ถ้วยละกันสี่ถ้วยคืออะไรเอ่ยสี่ถ้วย สี่ถ้วยออกมาเป็น The Hangman ขอขยายไพ่ของ สี่ไม้สี่คทาค่ะสี่คทาสี่คทาคืออะไรจ๊ะสี่คทา อันนี้แม่หมอจะอัดไพ่สดๆเลยนะคะอัดคลิปสดๆเลยนะคะไม่มีการตัดต่ออะไรแต่อย่างใดนะคะ อ่ะเรามาดู เป็น5ดาบ ขอขยายไพ่ของราชินีไม้อีกใบแล้วกัน แม่หมอจะขยายเพื่อความถูกต้องชัดเจนและแม่นยำให้กับชาวราศีมังกรและลัคนามังกรนะคะจะได้อ่านไพ่ได้ง่ายขึ้นแล้วก็จะแม่นยำได้มากขึ้นนั่นเองนะคะ ราชินีถือดาบนะคะ เรามาดูความรักของคุณชาวราศีมังกรและลัคนามังกร ไม่ว่าจะเป็นชาวโสดความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนหรือว่าคนมีคู่นะคะอันนี้แม่หมอจะอ่านภาพรวมเลยนะคะไม่ได้แยกนะคะอ่านภาพรวมไปเลยเพราะว่ามันมีหลายราศีที่จะรอฟังอยู่นะตอนนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูชาวราศีมังกรและลัคนามังกรช่วงนี้แม่หมอเห็นว่าคุณพยายามแล้วก็อดทนต่อความรักมากๆเลยไม่ว่าคุณจะรักใครหรือว่าคุณจะชอบพอหรือแอบชอบใครก็แล้วแต่นะ5เหรียญเนี่ยมันเป็นความ เสียใจเศร้าใจมันเป็นอะไรที่แตกต่างหรือว่าเป็นอะไรที่ยังไม่ได้ success ต่อกันนะคะมันเป็นความทุกข์ใจ คุณอาจจะ ไขว่คว้ากับความรักคนคนนึงก็ได้แต่เขาก็ไม่ค่อยสนใจนะคะเขาไม่ค่อยที่จะอะไรกับคุณมากแต่ว่าแม่หมอเห็นคุณพยายามแล้วก็อดทนกับความรักของคุณครั้งนี้มากๆเลยนะพยายามที่จะให้มันเป็นจริงเป็นจังกับความรักครั้งนี้นะคะให้มัน success กับชีวิตของความรักที่ดีขึ้นให้เขาหันมาสนใจคุณมากขึ้นรักคุณมากขึ้นนะคะที่แม่หมอเห็นว่าไพ่ราชินีถือไม้ที่มาขยายเป็นไพ่ราชินีดาบคุณคิดว่า ชีวิตของคุณก็ดีอยู่แล้วนะเป็นอะไรที่ใครก็ต้องการหรือใครก็เป็นคนที่เก่งมีเสน่ห์อะไรก็แล้วแต่ที่คุณคิดว่าคุณมั่นใจในตัวเองนะคะคุณเป็นคนที่มีบารมีในตัวเองสูงเหมือนกันนะชาวราศีมังกรแต่ทีนี้คุณก็บอกว่าถ้าความรักครั้งนี้มันเป็นไปไม่ได้หรือมันไม่ชัดเจนนะคุณจะตัดสินใจเกี่ยวกับตัวเองแล้วว่าถึงยังไงถ้ามันไม่ชัดเจนหรือว่ามันไม่ทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นคุณก็อยากจะตัดสินใจอะไรที่มันแน่วแน่แล้วเด็ดขาดแล้วว่าถ้ามันไม่ใช่จริงๆฉันก็ไม่เอานะถ้ามันไม่ใช่จริงๆฉันก็จะ ไม่อยากให้ความรักตรงนั้นมันเข้ามาใกล้หรือไม่อยากให้เข้าความรักครั้งนั้นมันเข้ามาทำให้ชีวิตของคุณปั่นป่วนหรือทำให้ชีวิตของคุณทุกข์ใจเสียใจอะไรก็แล้วแต่เพราะว่าคุณเผด็จการนะชาวราศีมังกรจะเป็นคน เผด็จการจริงเอาจริงแน่วแน่ตั้งใจนะถ้าใครที่เข้ามาไม่ดีคุณตัดคุณจบนะคะแต่ถ้าใครที่เข้ามาดีหรือใครที่เข้ามาทำความเข้าใจกับคุณความรักคุณหรือว่าให้ความ support ดูแลเอาใจนี่คุณจะโอเคด้วยแต่ถ้าใครที่เข้ามาแบบไม่จริงจังไม่จริงใจแบบว่าเข้ามาเล่นๆทีเล่นทีจริงอะไรแบบเนี้ยคุณตัดคุณจบมาคุณไม่เอานะคะเพราะว่าคุณก็บอกว่าคุณอยู่ของฉันแบบคนเดียวฉันก็สบายใจอยู่ของฉันคนเดียวฉันก็มีความสุขกับสิ่งแวดล้อมนะคะกับพ่อกับแม่กับพี่กับน้องกับเพื่อนกับฝูงกับใครก็ได้ที่ฉันคิดว่าฉันอยู่แล้วฉันมีความสบายใจขึ้นกว่าที่อยู่กับคนคนนี้อย่างนี้ก็ได้นะคะทีนี้แม่หมอเห็นไพ่5ดาบที่มาขยายกับไพ่4คทาคุณมีความคิดที่อยากจะ คือสักวันหนึ่งอะชาวราศีมังกรคิดที่อยากจะมีความ มีการแต่งงานมีการมั่นหมายมีการอยู่ร่วมกันเป็นครอบครัวเป็นคู่ชีวิตคู่เป็นอะไรก็แล้วแต่ที่คุณคิดว่าคุณอยากจะทำให้มันเป็นจริงเป็นจังนะเพราะว่า5ดาบแม่หมอเห็นคุณก็ใช้เล่ห์ใช้เหลี่ยมใช้กลอุบายหรือใช้ คุณใช้กลยุทธ์กลวิธีที่จะสามารถดึงดูดคนรักเข้ามาในชีวิตของคุณนะคุณทำทุกอย่างแล้วแต่ว่าคนรักของคุณเขาไม่อะไรด้วยนะคะขออภัยนะคะคือเนี่ย The Hangman กับสี่ถ้วยอย่างเงี้ยถ้าแม่หมอพูดก็คือว่าถ้าตีตามไพ่แล้วอะคือคุณอาจจะยื่นข้อเสนออะไรดีๆให้เขาชอบมอบความอบอุ่นให้เขามอบความจริงใจอะไรให้เขาที่ดีๆแต่คนรักของคุณเขายังไม่ได้ตัดสินใจอะไรกับคุณนะเขายังลังเลยังตัดสินใจอะไรไม่ได้เพราะว่าทำให้คุณคิดเนี่ยเห็นไหมทำให้คุณแบบ The Hangman เนี่ยคิดหนักคิดมากคิดมาจะเป็นยังไงจะเอายังไงดีอย่างเงี้ยเห็นไหมคะมันก็เลยดูเหมือนว่าความรักของคุณมันก็ยังไม่ได้ไปตามที่คุณต้องการนั่นเองนะชาวราศีมังกรโอเคทีนี้เรามาดูโชคลาภโชคลาภคุณเป็นยังไงบ้างคะช่วงนี้โชคลาภของคุณมีไหม โชคลาภเป็นอย่างไร โชคลาภเป็นสี่คทา ราชินีดาบ8คทา8ไม้เท้านะคะ ขอขยายไพ่ของราชาดาบราชินีดาบจ้าราชินีดาบ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับแม่หมอน้ำอ้อยด้วยนะคะหรือใครอยากจะเข้ามาดูดวงส่วนตัวกับแม่หมอน้ำอ้อยเข้าทักแชท add ไลน์เข้ามาได้หน้าจอนะคะ add ไลน์เข้ามาได้เลยหรือจะโทรศัพท์เข้ามาได้เลยนะคะ ทีนี้เรามาดูขยายไพ่ของราชินีดาบหน่อยนะคะ ราชินีดาบของโชคลาภชาวราศีมังกร เป็น5คทานะคะหรือว่า5ไม้นั่นเอง โชคลาภของชาวราศีมังกรแม่หมอเห็นว่า ในเรื่องของ การเกิดปาฏิหาริย์อะไรแบบนี้นะแบบโชคลาภลาภลอยอะไรอย่างเงี้ย แม่หมอเห็นว่าคุณมีนะคุณมี แต่ถ้าเรื่องของ มันจะมี ถ้า5คทามาขยาย5ราชินีดาบนี่แม่หมอเห็นว่า คุณเป็นคนที่มั่นใจตัวเองสูงมากนะ คือในเรื่องลาภลอยลาภอะไรในโชคลาภอะไรอย่างเงี้ยคุณจะ พินิจพิเคราะห์พิจารณาแบบ ยับยั้งชั่งใจตัวเองมากๆ เพราะว่ามันมีคนที่มาคอยขัดลาภคุณเรื่อยเลยนะเห็นไหม เป็นเพื่อนเป็นฝูงเป็นใครก็แล้วแต่เป็นบุตรบริวารเป็นลูกน้องหรือเป็นใครที่ว่าหรือว่าเป็นใครที่อยู่รอบๆตัวคุณน่ะ คือ เหมือนเขาจะ ขัดแย้งคุณตลอดเวลานะมันก็เลย เรื่องของโชคลาภของอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้ดูยังไม่ได้เท่าที่ควรแต่ว่าถามว่ามันจะมีเข้ามาไหมมีนะคะไพ่8คาถาเนี่ยคุณสามารถที่จะมี โชคมีลาภขึ้นได้นะเพราะว่า4คาถาคุณก็มาแล้วนะ4คาถาก็หมายความว่าความสำเร็จความสมหวังนะคะแม่หมอขอขยายไพ่8คาถาให้ละกันว่ามันจะมีจริงไหม จะมีจริงหรือเปล่านะคะโชคลาภของชาวราศีมังกร ว้าวเป็นเดอะซันเลยนะคะ โชคลาภของชาวราศีมังกรนะคะไม่แน่นะคะคุณอาจจะได้โชคฟลุกๆนะคะอาจจะเป็นโชคลาภจาก นี่แหละหรือธุรกิจที่คุณลงทุนหรือว่าการทำมาค้าขายอะไรที่คุณกำลังลงทุนอยู่ตอนนี้นะคะคุณจะได้เนี่ยเห็นไหมคะคุณจะได้ความสำเร็จคุณจะได้โชคได้ลาภได้รับความสำเร็จเกินคาดนะหรือจะเกิดธุรกิจ อะไรใหม่ๆที่คุณคิดว่า คุณจะต่อยอดอะไรเนี่ยมันจะสำเร็จไปได้คุณจะต่อยอดไปได้แล้วก็จะสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับคุณได้นะคะชาวราศีมังกร ก็ขอจบคลิปของชาวราศีมังกรแค่นี้นะคะใครอยากจะดูดวงส่วนตัวก็ทักแชทแอดไลน์กับแม่หมอเข้ามาได้เลยนะคะหรือจะโทรศัพท์เข้ามาที่หน้าจอเลยนะคะก็ค่าครูแค่399เองนะคะก็เป็นดวงของคุณเองส่วนตัวจริงๆนะคะแม่หมอการันตีได้นะคะเพราะว่าแม่หมอก็ เชี่ยวชาญเรื่องของไพ่ยิปซีในการฝึกฝนการเรียนรู้มาเป็นอย่างดีเหมือนกันนะคะก็อยากจะชักชวนเพื่อนๆนะเข้ามาดูดวงส่วนตัวมันจะเป็น guideline นำทางชีวิตให้กับคุณได้นะความรักจะเป็นยังไงเขามีมือที่3ไหมหรือความรักเราจะเติบโตไปในอนาคตได้ไหมหรือขายที่ดินได้ไหมขายบ้านได้ไหมหรือขายรถได้ไหมหรือว่าช่วงนี้มันติดขัดเงินอะไรยังไงมันสามารถที่จะมาเป็นปกติได้ไหมหรือว่าธุรกิจของคุณเติบโตไปได้ไหมนะก็เข้ามาเช็คดวงส่วนตัวกับแม่หมอน้ำอ้อยได้นะคะสำหรับวันนี้แม่หมอน้ำอ้อยก็ขอลาไปแล้วสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย